สบายดีพี่น้อง เฮ็ดหยังกินผู้สาว
แกงเห็ดละโงก
เมาได้เห็ดละโงกมาใส่เนาะ
ว้ายได้มาตลาดมาแล้วเนาะ
<laughs> เห็ดละโงกเฟียง
เออ มันคือกันเนาะ
เออใส่
มันเป็นไข่คือกันเห็ดละโงกตัว
เห็ดละโงกแบบใหม่ครับพี่น้อง
คือกันเนาะ แกงเห็ดละโงก
มันบ่เหลืองเลยสิว่าที
เห็ดละโงกขาว มันบ่เหลืองกับมันเป็นสีขาว ลองปลาแดกก่อนเด้อ
จังไดบัดนี้
เปิดใส่ยังไงวะลืม
ก็ยังจะใส่แตะปลาแดก
เป็นงัวของใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
ซิมก่อนเด้อพี่น้อง ตอนเที่ยง โอ้ย ฮ้อนฮ้อน
น้ำปลาใส่แล้วบ่ น้ำปลา
ก็ต้องแซ่บแล้วล่ะ
<laughs> ยังแซ่บ
ใส่ให้มันพอ
เอาใส่ผักหยังมื้อนี้
ผักขาตัว
ขาเด้อพี่น้องเด้อ
ผักอีตู่บ่มีเนาะ
เออ ได้คือกันนั่นแหละ ขากะหอม โอเคพี่น้อง
มาพี่น้อง มาพี่น้อง สบายดีเด้อจ้า
เจ้ากินยังไม่ไงนี่
แกงเห็ดละโงกขาว พี่น้อง
อากาศพี่น้องเอ้ย มัน
แซ่บคือเก่าค่ะ เห็ดเฟืองเห็ดละโงก ใส่ผักขาเหม็นๆ ตอนเที่ยง พอดีเที่ยงพอดีเลยนี่พี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ข้อยก็เฮ็ดเวียกเฮือนหากันแล้ว ซักผ้าล้างถ้วย ลูกบ่อยู่ก็เฮ็ดเวียกเฮือนพี่น้องเอ้ย ถ้ามันอยู่นะมันบ่ได้เฮ็ดดอก มันแอบ มันสอ แม่ใหญ่อยู่ก็แอบลูกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย เก็บหม่องหนึ่งก็ฮกหม่องหนึ่ง แดดดีมา ซักผ้าแป๊บเดียวก็แห้ง เสื้อผ้านี่จนกรอบหมดแล้วค่ะ ตากเบิดมื้อนะ ลูกบ่อยู่ก็อยู่กันสองเฒ่า หาหั้นหานี่ กินตั๊ว มีหยัง อยากไปเล่นไสก็เลาะตั๊ว เมื่อยเลาะก็อยู่เฮือน คนเฮาอะ มีหยังกินก็กิน ถ้าอยู่เฮือน มันกินปลาแดกแล้ว หนึ่งพักกินปลาแดก เบิดเงินแล้ว เบิดแล้วเงิน ห่วย สิให้ซื้อคู่มื้อมันก็บ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง มันบ่ได้ผลิตได้ตลอดได้เงินก็ได้ ได้มื้อ 300 กินมื้อละ 500 มันก็แม่นแหละเนาะ เปรียบเทียบ เวลามีก็กินดี บ่มีก็อดนะ มีข้าวมาก็ว่าดีแล้ว ชีวิตคนเฮาเอาหยังมากมาย มีหยังให้ดิ้นก็ดิ้นไปก่อน อย่าไปเดือดร้อนไผ อย่าไปเดือดร้อนคนอื่นนะบ่ดี ถ้าเดือดร้อนคนอื่นนะเจอคนดีก็ดีไปพี่น้อง เจอคนบ่ดีเขาว่าแดกใส่ซ้ำบัดนี้ ดูถูกซ้ำ คนสมัยนี้ฮู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจ ฮ้อนเด้
กินในห้องแอร์กินบ่ได้เนาะ กิน
ก็บ่ปานนั้นดอกเนาะ บางคนน่ะเว้าม่วนเว้าหวาน แต่จิตใจนี่โอ้โห เนี่ยเขาเอิ้นหน้าเนื้อใจเสือ ข่อยกับบ่าวเพชรน่ะบ่แม่นหยังดอก ดีเกินไปว่าซั่นซะ มันเด้ย่องเจ้าของอีก <laughs> ย่องเจ้าของว่าเจ้าของดีแต่ดีเด้พี่น้องข่อย ดีเกินไป ดีอีหลี ง่ายเกินไปอีก <laughs> เจอคนเอารัดเอาเปรียบนี่บ่ให้เว้า กับอีหยังเกาะ อันข่อยเห็นนางหยังเพิ่นคอมเมนต์ว่าให้ข่อยเนาะ เพื่อนฝูงก็บ่มี เพิ่นหาเม้นมาดอก บ่มีไผอยากคบว่าซั่น บ่คบก็เป็นหยังก็ดีคือกัน เพื่อนเก่าๆล่ะ ถ้ามึงดีอะเขาคงติดต่อหามึงเลยล่ะว่าซั่น คนที่เขาเคยมาเล่นกับมึงอะ เพิ่นว่า เพราะเขาเห็นนิสัยและสันดาน เขาเลยไม่มาหามึงว่าซั่น คนเฮา ถึงเวลาเขาก็ไปไผไปมันเนาะ บ่แม่นสิมาเล่นนำกันตลอด ครอบครัวไผมัน เล่นนำกันก็ชั่วครั้งชั่วคราว สิเล่นนำกันได้ตลอดนะ เบิดแต่เงินใดสิบอกให้ ข่อยออกเจ้าออก บางคนยังมีออกหรือบ่ มีแต่เฮาออกอันนี้ เบิดพอดีแหละเงิน จะสู้ว่ากูว่าบ่มีคนคบต่อ ถามกูก่อนว่ากูจะคบไผบ่ ถามกูนำเรื่องนี้ค่ะ เออ คนอื่นแบบเป็นเทวดาบ่ แต่สิมาว่ากูบ่มีคนคบ โธ่ กูบ่ได้แคร์เด้อ ไผสิคบบ่คบ กูแคร์แต่ว่าคนเข้าใจกูแค่นั้น คนใดเข้าใจกูค่อยแคร์อยู่พี่น้อง เอาคนที่ว่าบ่คบข่อยนะ เอาก็ให้ไปไกลๆ เอาคนที่ซังกูบ่อันนี้ หายไป ไปไกลๆ ไอ้คนซังข่อยนะ อย่ามาใกล้กูนะ อย่ามาเบิ่งกูอีก ซังแล้วบ่ต้องมาเบิ่งกูอีก บ่ต้องมาติดตามชีวิตกู มันสิมาติดตามเพื่อด่า ของนี่มันบังคับกันบ่ได้ มักกะเบิ่ง บ่มักกะผ่าน มันสิว่าเฮ็ด เขาเฮ็ดคลิปหยังก็สิตามจิ้ม ตามจิ้ม ตามด่าเขาทุกเรื่องทุกราว มันก็บ่แม่นแนวเด้อ เอาคนบ่คบกูน่ะดีแล้ว กูจั่งสิบ่ได้เสียใจ เสียใจมามากพอแล้วล่ะ ไอ้คนคบกูน่ะ จนกูก็บ่อยากคบไผคือกันแหละคู่มื้อนี่ อยากเล่นแต่นำพี่นำน้องเจ้าของ คนอื่นว่าเฮาดีก็เวลาเฮามีผลประโยชน์กับเขาแค่นั้นแหละ เวลาเฮาบ่มีผลประโยชน์กับสมาตัวหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย ว่าหยังหลาย เวลามันได้กินนำเฮา เขาก็มันก็ว่าเฮาดี เวลามันได้ดีมันก็ถีบหัวเฮาส่งตัวคนน่ะ เพราะฉะนั้นคนเฮาน่ะ ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน จะไปพึ่งใคร เจอผู้ดีก็ดีไป คนดีก็มี บ่ได้มีแต่คนชั่วหรอกว่า หายาก แต่ว่ามีอยู่ แต่ว่าหายาก เพื่อที่คนพ้อ คนเห็นแก่โตแล้วมันหลายพี่น้องเอ้ย คู่มื้อนี่ฮะ รู้หน้าบ่รู้ใจ คือข่อยก็บ่ดี บ่มีไผดี 100% บ่าวเพชรเราก็บ่ดี แต่เราก็บ่เดือดร้อนไผ อาจสิบ่มีคือคนอื่นเขาดอก บ่ได้รวยคือคนอื่นเขาดอก แต่เฮาก็ใช้ชีวิตที่เฮาใช้นี่แหละ ดำรงชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันไป มีกินมีอยาก
อยู่ไปจั่งซี้แหละ
มีอิ่มเนาะ กินอิ่มนอนหลับก็พอ ต้องไปเดือดร้อนไผนะ แต่คนที่เขามีกว่าเฮาค่ะ เขาก็มาช่วยเฮาเด้ เวลาเฮาลำบาก ขนาดเฮามี เฮายังบ่ได้ให้ไผ คนที่เขาฮักเฮา เขาให้เฮา เขาบ่มีคำเว้าคำจา เขาเป็นคนดี แต่ถ้าคนที่เขาให้แล้วมานั่งเว้าทีหลัง มาเว้าพื้นเฮานำหลังเนี่ย มันบ่ได้เอิ้นคนดีแบบนั้น มันเว้าเฮ็ดเอาหน้าซื่อๆ พอเฮาบ่ได้ดังใจมันก็เว้าให้เฮา พอให้เงินเฮาก็อยากมาครอบงำเฮา อยากมาบงการชีวิตเฮา เห็นไหม มันก็บ่ได้ได้ คือกันกับ FC เบิ่งเฮานี่แหละ บางคนก็คอมเมนต์อยากให้เฮาเข้าใจเจ้าของ เป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น อ้างแต่ว่าโตนี่เป็น FC เฮา แนะนำหยังเฮาก็ต้องทำตาม แนะนำหยังเฮาก็ต้องทำตาม พอเฮาดันทุรังออกไปก็ว่าเฮานี่ ดันคน แถไปเรื่อย ไม่ยอมเปิดใจรับฟัง FC ห่วย FC มีเป็นล้านเป็นแสน สิไปฟังเบิดทุกคน หัวเขาก็ปวดเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็เดินสายกลางของข่อยนี่แหละ ฟังอยู่ ถ้าอันใดดี อันคำแนะนำกับคำด่า หรือว่าคำที่เขาเว้าใส่ มันก็คนละอย่างกันเด้พี่น้อง มันแยกแยะออก เฮามีคน เฮามีสมองว่าซั่นซะ บ่แม่นคำด่าค่ะสิเอาเก็บเอามาใส่หัว กูแนะนำมึงเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ มึงคือบ่เฮ็ด มึงคือเป็นแนวนั้น ก็บ่แม่นเนาะ เพราะว่า ทำนี่แหละเด้อพี่น้อง